สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ผมใช้เวลาอยู่กับคุณพันรบตั้งแต่ตี 2จนถึงตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆครับว่าผมง่วงนอนมากๆครับ แต่เรื่องราวชีวิตของคุณพันรบก็น่าสนใจมากจริงๆครับ จากลูกชาวนากลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวได้อย่างไร มามองชีวิตแบบ Perspective ไปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงบริษัทครับครับ
ชายสี่มีเกี๊ยวโอ้
นี่คืออาณาจักร
โอ้
ขอต้อนรับทีมงานเข้าสู่ดินแดนแห่งความอร่อย
<laughs>
นายกว่าเส้นใหญ่นายจะสู้เส้นชายสี่นี่คือบริษัทชายสี่บะหมี่เกี๊ยวก็สาขาใหญ่
นี่เรามาถึงอาณาจักรของชายสี่หมี่เกี๊ยวแล้ว ซึ่งตอนนี้จะ6 โมงเช้านะครับ
ก็ถือว่าสายวันนี้
ถือว่าสายมากเพราะปกติคุณพลบมาถึงตอนกี่โมงนะ
ตีสี่ตีสี่
ตี 4
แม้ออฟฟิศผมมาคนแรก มืดเลย
ที่เห็นว่าไม่มีใครมาทำงานนี่ไม่ใช่ว่าบริษัทซบเซากิจการไม่มี หรืออะไรอย่างนี้นะแกมาก่อนเวลานานมากยังไม่ถึงเวลางานครับแต่แกจะเข้ามาออฟฟิศแล้ว
กับผมมาแต่ตีสี่
สิ่งแรกเวลามาถึงออฟฟิศทำอะไรครับ
ผมก็จะเช็คไลน์
ใช้ไลน์ทำธุรกิจ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมโต 19% 20% เนี่ยเพราะ program ไลน์
เพราะไลน์ จริงเหรอ
จริงสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าคุณไปทำงานตรงนี้นะเขาก็ไปก็ไม่รู้ไปไม่ไปเราก็ไม่รู้
บอกว่าทำแล้วอ๋อแต่ถ้าบอกว่าทำแล้วถ่ายรูปให้ดูหน่อย
ไม่ได้คุณต้องแชร์พื้นที่เดี๋ยวนี้ <laughs>
<laughs>
ผมเป็นทหารปีพ.ศ. 2527เนี่ยผมเป็นทหารเกณฑ์
ครับ ครับเปอร์ยังไม่เกิดเลยครับ
ยังไม่เกิดใช่ไหม
ครับ
<laughs> เงินเดือนทหารสมัยนั้นเงินเดือนเดือนละ300 บาทก่อนทุกวันผม
เดือนละ 300นี่เท่ากับแรงงานขั้นต่ำวันหนึ่ง
เดือนละ 3 ใช่ เราจนเราอยากมีเงินเนี่ย
ครับ
ผมก็จะรับจ้างทุกอย่างรับจ้างเช่นรับจ้างเข้าเวรเข้ายามเนี่ยใครไม่มีมาบอกผมผมรับหมดเมื่อผมไม่ไปเที่ยวไม่อะไรใช่ไหมเพื่อนที่เป็นทหารเงินก็เหมือนกับว่าผมต้องมีเงินมาขอยืมใหม่ผมก็ให้ยืมฟรีไปก็ไม่เป็นไรพอยืมมากๆเขาอยากได้ว่าผมก็ตั้งกติกาขึ้นมาคุณต้องเอาไป80ส่งผม100แต่ว่าคุณต้องส่งทุกวันที่เบี้ยเลี้ยงออกเบี้ยเลี้ยงจะออกวันที่10 20 30
อ๋อกลายทำเป็นธุรกิจปล่อยกู้
โอ้ยเป็นเจ้าพ่อหรือเป็นเจ้าแม่เลย <laughs> ทหารพอได้ยินข่าวว่าผมก็จะมีคนมาเอาแล้วก็นายทหารก็ยังมีนะ
ไหนทหารยังมากู้
โอ้มีวันที่ออกทหารด้วยผมทำอย่างเงี้ยเอา80ส่ง100เนี่ย2 ปีผมมีเงินเก็บตั้ง 5-6 หมื่นบาทอะ
5-6 หมื่นบาทจากเงินเดือนเดือนละ 540 บาท
เงิน 5-6 หมื่นบาทสมัยก่อนนะ 5-6 หมื่นสมัยก่อนเนาะผมว่าก็คือ 5-6 แสนสมัยนี้แหละแล้วก็ยังที่เป็นหนี้ NPL ที่เก็บไม่ได้กับนายทหารอะไรที่ผมพูดนะ เริ่มเกณฑ์ทหาร21ใช่ไหมปลดก็23นั่นแหละปลดละมาสมัครเป็นยามที่กรุงเทพเลยที่ตึกยูนิเวสมีความภูมิใจที่เป็นยามก็คือมาได้ดูแล
ครับ
บุคคลสำคัญของประเทศ
นั่นก็คือ
ก็คือคุณพิชัยวัฒนาสงฆ์ ท่านเป็นนักวิเคราะห์ข่าวในบรรดายามตอนนั้นก็เอาผมเนี่ยไปเป็นหัวหน้าฝึกยามบางทีก็จะเหมือนกับว่าเบื่อเจ้านายว่าทำไมใช้แต่เราไอ้คน 6-7 คนตั้ง10เนี่ยทำไมงานอะไรที่มันสำคัญที่มันใหญ่ๆเนี่ยหนักๆยากๆทำไมมีแต่เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เจ้านายจะแกล้งเราว่าทำนองนั้นใช่ไหมจริงๆไม่ใช่เลยคือเราเนี่ยแก้ปัญหาให้เขาได้และเขาไว้ใจ
เออเออ แล้วพอมาถึงวันนี้ในฐานะที่เรามีโอกาสที่จะสามารถสั่งงานใครได้และเราเลือกใช้คนนั้นบ่อยๆเนี่ยเรามีวิธีการสื่อสารกับเขายังไงว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แกล้งเธอนะ
ผมก็พยายามจะสื่อผมก็สื่อเนี่ยคือเป็นโอกาสที่คุณจะต้องเรียนรู้ผมยังเสียดายตัวเองเลยที่ผ่านมาเราทำงานมาน้อยเห็นรถเราก็ไม่กล้าขับรถคนอื่นทั้งที่เขาให้โอกาสเราขับเราก็ไม่ขับรถก็ไม่เป็น
มีเทคนิคยังไง ครับ
เพราะฉะนั้นการเจ้านายให้คุณไปอยู่ตรงโน้นให้คุณทำโน้นทำตรงนี้คุณต้องขอบคุณถ้าผมไม่ไว้ใจคุณไม่เชื่อคุณ ผมจะมอบงานให้คุณไหม
วันหนึ่งที่เคยแบบเป็นพนักงานขายน็อตพนักงาน ทำนู่นทำนี่เครื่องใช้ในครัวเรือน
ทำเครื่องใช้ในครัวเรือนทำงานสวนงานบ้านรดน้ำทุเรียน
ได้มีโอกาสกลับไปเจอคนที่เคยมอบโอกาสเหล่านี้ให้กับเราป่ะครับ
อย่างเจ้านายที่ส่งผมเรียนหนังสือเนี่ยผมก็ไปเจอท่านทุกปีแหละนะครับแต่ว่าโรงงานอย่างโรงงานไอติมเนี่ยไม่ได้เจอเลยโรงงานที่พระประแดงที่ผลิตน็อตก็ไม่เคยเลย
เออ แต่เจ้านายที่เจอแล้วส่งเรียนหนังสือเนี่ยแกรู้สึกยังไงบ้างในวันที่
โอ้แกภูมิใจมากคือการที่แกส่งเรียนหนังสือก็เหมือนว่าแกมอบอาวุธให้ผมเป็นชายสี่
แสดงว่าคุณพลบก็ไม่ได้จบป .4 สิครับ
อ๋อตอนนี้ผมจบปริญญาโทแล้ว
แสดงว่าเป็นคนขยันมากเนาะ
โอ้โหบางทีผมทำอะไรก็เพื่อนก็ชมนะ ตอนที่ผมมาเรียนปริญญาตรีผมก็ทำแฟ้มไป
ครับ
แล้วผมก็กัดรูไปผมก็แยก มีหน้ากั้น แล้วก็ทำอะไรละเอียดอยู่ในนั้นอ่ะเกียรติผมก็ถืออยู่เล่มเดียวเนี่ยไปเรียนหนังสือ
ครับ
เพื่อนมัน3-4 คนก็มาชมไอ้เรามันคิดได้ยังไงวิธีไอ้เราไอ้งานแค่นี้มันก็งานที่มันพื้นฐานของมนุษย์ที่จะแก้ปัญหาตัวเองใช่ไหม
ครับเป็นคนเก็บรายละเอียดมากนะ
อันนี้ผมยมชมตัวเองนะเย็นนี้ถ้าผมมีอะไรผมก็จะสรุปว่าผมพูดอะไรกับคุณ
อืม
ผมก็จะลงสะโพกพอยไว้เลย
ช่างสังเกตว่าครับ
โอ้โหนะที่ผมเขียนแบบเป็นสร้างบาทเป็นเพราะผมสังเกตนี่แหละ ผมเข้าโรงแรมเนี่ยมันสวยจนตลับเมตรผมไม่เนี่ยมีครบผมวัดเลยวัดถ่ายรูปเลย
<laughs> ผมขออนุญาตดูกระเป๋าอเนกประสงค์ของคุณพันลบเลยได้ไหมครับ
ก็มียาอม
นี่อะไรเนี่ยคุณพันลบ
ก็จะเขียนหนังสือไงฮะเขียนต้องใช้ดินสอ
ไม่ใช่กล่องดินสอสตรอเบอรี่ช็อต
ผมไม่รู้
ขออนุญาตทำไมต้องพก
นี่เราเป็นเมืองที่ผมค่อนข้างจะอยู่กับงานก่อสร้างเยอะคือสร้างบ้านได้เอาอย่างนี้กว่าเขียนได้สร้างได้ห้องน้ำมันควรจะอยู่กี่สี่เซนออกไปเลี้ยวขวาอย่างไงอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นผมเขียนเนี่ย ขึ้นกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ตำแหน่งนั่งเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาวาง
แบบอะเหรอครับเขียนเองทำไมไม่จ้างเขาอะครับ
ครับครับ จ้างเขาจะเข้าใจเราได้ไง
นี่หม้อนี่หม้อ
สมัยนายกสุรยุทธ์ให้เปลี่ยนหม้อที่เป็นตะกั่ว ออก ผมก็เลยเทิร์นมาไม่มีที่เก็บก็เลยมาทำรั้วซะเลย
อ๋อ
ฝั่งนั้น50กว่าห้อง
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเข้าไปดูใกล้ๆผมเห็นนึกว่าหม้อมีอยู่แค่นั้นนี่
นู่นไง
หม้อนี่ยาวเป็นโลหู
นู่นไงนู่นไง ที่มองเห็นก็บ้านพักคนงานนะ บ้านพักคนงานเนี่ยถ้าอยู่2คน จะอยู่ฟรี หมายว่าภรรยาทำแผนกหนึ่งสามีทำแผนกอยู่ด้วยกันเนี่ยให้อยู่ฟรีเลย
ไม่อย่างน้อยคุณพันลบได้บุคลากรเพิ่มมา 2คน
ครับ ครับไม่ใช่สามีทำงานอีก100 โลเมียอยู่ฝั่งห่างกัน2 โลเนี่ยกว่าจะมาเจอกันครอบครัวเนี่ย วิถีชีวิตเขามันขาดไปไอ้เราเนี่ยโอ้อยากให้อยู่ด้วยกันเขาก็มีลูกมีอะไรต้องดูแล
ครับ อันนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกเมืองโบราณ คือเราจะเห็นรถพัฒนามาเรื่อยๆ
เลข 4
นี่คือรถรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกเลยเนี่ยนี่นะโลโก้แรกผมทำนี่ผมเขียนเองนะ
ครับ ภาษาอังกฤษด้วยร้านนั้นดูจะโบราณสุดด้วยซ้ำแต่ทำไมมันไม่ใช่รุ่นแรก
เป็นภาษาลาวนะภาษาลาวนะนะดูให้ดีนะนะชอช้างนะนะขายที่เวียงจันทร์
อ๋อ เดี๋ยวนี้มีแฟรนไชส์อยู่ที่ลาวด้วย
อุ้ยที่ลาวเราขายดี
ผมจึงไม่เข้าใจธุรกิจของชายสี่หมี่เกี๊ยวจนถึงทุกวันนี้เขาซื้อเส้นซื้อของซื้ออะไรจากคุณพันลบหรือคุณพันลบมีส่วนแบ่งจากการที่เขาได้ไปขาย
คำว่าแฟรนไชส์มันควรเป็นอย่างนั้น
ครับขาย
ถามว่าผมประสบความสำเร็จไหมเก็บไม่ค่อยได้หรอก
ครับ <laughs> ทำไมเขาไม่ให้
เขาไม่ให้มันแต่ที่ผมได้ก็คือผมเอาค่าแฟรนไชส์ค่า royalty ค่ารายดวงเรียนเนี่ยบวกใส่ในสินค้าไปพูดให้เข้าใจนะครับเช่นสินค้าผมราคา10
ครับ
บาทผมก็เก็บ12 บาทไอ้2 บาทนั่นก็คือค่าที่ควรเป็นค่าแฟรนไชส์ คือเมืองไทยมันมาแนวนี้
ทุกวันนี้มีแฟรนไชส์ทั้งหมดกี่สาขาครับ
อยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ประเทศลาวบางส่วนเนี่ยก็มีร่วมๆ 3,000 คัน
วางแผนว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วใช่ไหมครับ
ถ้าพูดก็เป็นแนวคิดคุณเป็น SME เนี่ยก็คือคุณก็เป็น งูเขียวนั่นเอง
อืม
คุณไม่มีวันที่จะเป็นพญาจงอางได้
อืม
ถ้าคุณเข้าตลาดหลักทรัพย์คุณจะเป็นพญาเสือได้
อืมคือหมายความอยากจะขยายให้โตกว่านี้
คือค่ายยอดเงินมันจะมหาศาลเข้ามาแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีเป็นเงินเป็นพันล้านได้
อืม
ทุกวันจันทร์ช่วงเช้าเวลา 8 โมง ที่โรงงานของคุณพันรบก็จะมีการประชุมกันเป็นประจำแหละครับ แต่ที่แตกต่างกันออกไปก็คือ ที่นี่เขาจะจำลองการประชุมของรัฐสภามาเลยทีเดียวครับ โดยตำแหน่งประธานจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ต้องขอบอกว่าเป็นแนวคิดที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ นะครับ ส่วนผมเองตั้งแต่ตี 2มาจนถึง 8 โมงเช้า ตอนนี้ไม่ไหวจริง ๆ แล้วล่ะครับคุณผู้ชม ปล่อยให้คุณพันรบทำงานไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
เวลาเท่านั้นจะก่อ